สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้เป็นวันหยุด เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดงานพี่น้อง เลยออกมาเล่นนำกระรอกน้อย อาทิตย์ก่อนนี่บ่มีเวลาว่างออกมาเลยครับ บ่ได้มาเล่นนำกระรอกน้อย 5-6 มื้อแล้วพี่น้อง มามื้อนี้รู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างจะแห้งแล้งไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง หญ้าก็เริ่มแดง ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ กำลังเริ่ม ท้องฟ้าปิดบังจักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้บดบัง เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะหาแสงแดดลำบากพี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงข้อต่อของหน้าร้อนกับหน้าหนาวพี่น้อง บางมื้อก็อากาศดี บางมื้อก็อากาศ รู้สึกว่าท้องฟ้าจะปิดพี่น้องมื้อนี้ คลิปฟ้ามืดๆ จักหน่อยพี่น้อง กระรอกน้อยลงหลายอยู่ครับ แต่ว่าลงบ่เป็นกลุ่ม บ่รู้ว่าสิเข้าไปใกล้ได้บ่ เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างจะขี้ย้านนะครับ หญ้ากำลังเริ่มแดง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเริ่มเปลี่ยนพี่น้อง บางอาทิตย์ก่อนนี่ฝนก็ตกอยู่ครับ แต่ว่าบรรยากาศมันค่อนข้างจะบ่แน่นอนครับช่วงนี้ กระรอกน้อยตัวนี้เป็นหยังคือเป็นแนวนี้ เดี๋ยวย่างเข้าไปเล่นนำเพิ่นก่อนพี่น้อง มากินถั่วแล้วนี่ เพิ่นบาดเจ็บบ่นี่ เอ้ย หิวขนาดเบิ่ง แสงแดดบ่ค่อยมีพี่น้อง เสียดายขนาด ถั่วอันนี้เพิ่นบ่เคยกินพี่น้อง เพิ่นอาจจะบ่ชินกับกลิ่น เพราะว่าผมไปมื้อนี้ ไปเห็นถั่ว ถั่วที่เขากินกับเหล้าครับพี่น้อง <laughs> กับแกล้มกับเหล้า กับพวกสิงห์นักแกล้มนักกินเพิ่นรู้จักดีเนาะพี่น้อง ได้ลองซื้อมาให้กระรอกน้อยกินเบิ่ง บางเทื่อเพิ่นกินพี่น้อง แปลก กระรอกน้อยตัวนี้บ่สบายบ่พี่น้อง เป็นก้องหยองอยู่นี่ เพิ่นเป็นหยังอัน ร่างกายบ่สมบูรณ์บ่ เอาถั่วแล้วนี่เหรอ อันนี้ ถั่วนี่จะเปลือกแข็งหน่อยหนึ่งพี่น้อง เป็นถั่วที่เพิ่นกินกันกับแกล้ม พวกไปกินเหล้ากินนั่นเพิ่นสิรู้ดี เบิ่งตัวนี้เพิ่นแล่นเข้ามา อยากเข้ามาเล่นนำเฮาอยู่พี่น้อง แต่ว่าย้าน แล่นอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ เดี๋ยวผมสิหยับเข้าไปข้างในก่อน เพราะว่าตรงนี้ รู้สึกว่ามันจะใกล้ทางโพดพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้ทางหลาย กระรอกน้อยก็ขี้ย้าน คนเพิ่นจูงหมาจูงอันนั้นมาเล่นประจำพี่น้อง จะอาศัยต้นไม้อย่างเดียว ตัวนี้เป็นตาเชื่องขนาดนี้ เป็นตัวเทาทองที่ผมเคยมาเล่นนำเที่ยวก่อนนี่บ่นี่ อันนี้มากิน <laughs> ยังก็แล่นเข้าหาถังขยะ เอ้ย <coughs> แต่เกิดเพิ่นบ่ทันคุ้นชินกับเฮา เพิ่นก็จะวนอยู่รอบด้านนะพี่น้อง วนอ้อมข้างอ้อมแอวเฮาอยู่แนวนี้ จนเพิ่นเชื่องพู้นแหละ จนเพิ่นแน่ใจว่าเฮาบ่ทำอันตรายเพิ่น เพิ่นจั่งสิลงมาหา ซึ่งก็เป็นธรรมดาสัตว์ป่าเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮามาเล่นนำทุกมื้อเพิ่นก็ชินอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาห่างหายไป เพิ่นก็ขี้ย้านธรรมดา ยังมีความกังวลอยู่พี่น้อง รู้สึกว่ามีความกังวลอยู่ในใจเพิ่นอยู่ ยังบ่ทันกล้าเข้ามา ต้องใช้ระยะเวลาอีกจักหน่อย แต่ละตัวกำลังอ้วน กำลังเป็นตาฮักพี่น้อง แต่เก่าผมมาเล่นน่ะจะมีแก๊งสีดำ จะเห็นตลอดครับ แก๊งสีดำที่ผมมาเล่น สีดำจะมีสามตัว จะอ้วนเด้นี่พี่น้อง อ้วนใหญ่ขนาด บ่รู้ว่ามื้อนี้จะพ้อเพิ่นบ่ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามา อีกอย่างหนึ่งก็มาสายแล้ว ทำงานหนักเมื่อคืนนี้ก็เลยพักผ่อน หลังจากพักผ่อนเพียงพอแล้ว เราก็ออกมาหาเล่นพี่น้อง ต่างย่างออกกำลังกาย <coughs> ออกมาสายหลายก็ค่อนข้างจะหากระรอกน้อยลำบากพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นจะลงแค่ช่วงตอนเช้าๆ และสายมาจักหน่อยเพิ่นจะขึ้นไปกินอยู่เทิงกกไม้พี่น้อง แปลกใจแต่กระรอกน้อยตัวนี้สงสัยบ่สบายพี่น้อง สงสัยไข้ ร่างกายบ่ค่อยสมบูรณ์ เพิ่นหยอดๆ หยองๆ นะ บ่สดชื่นคือตัวอื่น เบิ่งร่างกายแปลกๆ จะแตกต่างจากหมู่ หมู่จะ อันนี้ ก็คงจะบ่แตกต่างจากมนุษย์เฮาเนาะพี่น้อง บางตัวร่างกายสมบูรณ์ก็เบิ่งเป็นตาแพง อันนี้สงสัยจะร่างกายบ่สมบูรณ์นะพี่น้อง เป็นโรคเป็นภัยคือกันกับมนุษย์เฮานี่แหละ เดี๋ยวย่างเลาะเล่นนำต้นไม้ก่อนพี่น้อง เบิ่งกระรอกน้อยลงค่อนข้างหลายพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปเล่นทางใน บ่รู้ว่าแม่นแก๊งสีดำบ่ เดี๋ยวไปไกลๆ ถ้าเกิดแม่นเดี๋ยวเพิ่นก็แล่นออกมาหาพี่น้อง ค่อนข้างหลายพี่น้องกระรอกอยู่ในนี้ แต่ว่าช่วงนี้หมากไม้หลาย ข้างบนมันก็กินอยู่ข้างบนนะพี่น้อง รู้สึกว่ากำลังเริ่ม เพิ่นเปิดน้ำอีกพี่น้องมื้อนี้ เปิดทำความสะอาดบ่ เบิ่งอากาศก็บ่แน่นอนพี่น้อง บ่รู้ว่าจะร้อนหรือจะหนาว เพราะว่าเดี๋ยวแดด เดี๋ยวบดอยู่ <coughs> คอก็แห้ง กินกาแฟ <laughs> กินกาแฟบ่ได้กินน้ำร้อน กำลังเปิดน้ำ สนามน้ำให้เด็กน้อย เบิ่งแสงแดดออกเลย <coughs> กระรอกน้อยลงหลายอยู่ แต่บ่เป็นกลุ่มพี่น้อง จะแตกต่างจากช่วงเช้าๆ หิวแฮงบ่นี่ แล่นเข้ามาหา มาเอาเร็ว บ่กล้านั่งกินนำเฮานะ ไปละ ไปบักอย่างใหญ่ เดี๋ยวถ้าเกิดเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจ เดี๋ยวหมู่เพิ่นก็แล่นมาหาพี่น้อง เดี๋ยวก็มารุมเฮาแหละ ตัวสีดำมันก็กำลังแล่นมา สงสัยจะเป็นแก๊งสีดำ แต่ว่าคือมาตัวเดียว ช่วงนี้อ้วนพี่น้อง กระรอก กระรอกค่อนข้างอ้วน ค่อนข้างใหญ่เลย เพราะว่าเพิ่นกำลังสะสมไขมัน กินเต็มที่พี่น้องช่วงนี้ เอาถั่วแล้วนี่เด้อ อันนี้ ยังสงสัยอยู่ ยังบ่กล้าเข้ามาใกล้เฮาพี่น้อง ยังสงสัย ยังขี้ย้านอยู่ แล่นอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นี่นะเจ้า <laughs> อันนี้ บ่เห็นหลายมื้อ บ่จื่อพี่น้อง อ้วน อยู่ในสถานที่จริง เดี๋ยวเบิ่งเป็นตาแพงขนาดเด้พี่น้อง เฮ็ดตุ๊กปุ๊กอยู่ แต่ว่าผมก็พยายามจับภาพบรรยากาศให้ได้ใกล้เคียงกับสายตาที่ผมมองเห็น อยากให้พี่ให้น้องเฮาเห็นความน่ารักของเขานะพี่น้อง ซึ่งเป็นกระรอกป่าที่มาจากธรรมชาติ ที่มีความสวยงามขนาดเด้พี่น้อง เบิ่งตัวนี้เพิ่นแล่นเข้ามาทางข้างผม ยังบ่ทันกล้าเข้าใกล้ <laughs> ยังเวียนอยู่ วนหน้าวนหลังอยู่นี่นะพี่น้อง อันนี้มา กระรอกน้อยช่วงนี้จะแตกต่างจากช่วงหน้าหนาวหลายพี่น้อง ถ้าเกิดหน้าหนาวน่ะจะเชื่อง ถือว่าคุ้น ถือว่าเชื่องเลย ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาว เพราะว่าช่วงนั้นคนจะบ่ค่อยรบกวน ช่วงนี้ก็เป็นธรรมดาครับ แก้งสีดำบ่รู้หายตัวไปไสพี่น้อง ผมสงสัยแต่ตัวนี้แหละนี่ แต่ว่าอีกสองตัวบ่รู้ไปไส หรือเพิ่นบ่มานำกัน เบิ่งเพิ่นแล่นเข้ามา บางตัวเชื่องก็เชื่องแท้เด้อพี่น้อง เฮาได้มานั่งเล่นนำธรรมชาติแนวนี้ เฮาก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งครับ หลังจากการทำงานเหน็ดเหนื่อยมา เฮามาเล่นนำกระรอกน้อย ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง เบิ่งเพิ่นเลย บางตัวก็แล่นเข้ามาจนอยากคุ้งพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่จั่งจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องมาเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปยาวหลายก็ตัดต่อลำบากครับ เพราะว่าผมบ่เก่งเรื่องพวกนี้ แต่ว่าก็จะใช้ความสามารถแบบสูงสุดที่เจ้าของทำได้นะพี่น้อง พยายามเก็บเอาภาพมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไปนำกันครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะมาเยี่ยมชมครับ เก็บแนวดีมาแชร์มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง ส่ำนี้ก็เป็นความสุขอีกช่องทางหนึ่งครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับ บ๊ายบาย